Catch 'em all.
ตอนนี้อยู่ในรายการ Lep's World 3 ครั้งแรกนะทุกคน แต่ว่าเป็น EP ที่ 2 แล้ว เนื่องจาก EP ที่ผ่านมา มาเดี๋ยวเปิดให้ดู เนื่องจาก EP ที่ผ่านมานั้นการดู 77 ครั้งแล้วนะทุกคน เราก็มาทำภาคที่ 2 กันเลย แล้ววันนี้จะทำให้คลิปยาวกว่าเดิม 2 เท่านะ ไปกันเลย ไม่มีเนื้อเรื่องใหม่หรอกนะ ทุกคนก็อ่านเอานะ เดี๋ยวจะผ่านไปแล้ว มาแล้ว บอกเลยนะวันนี้เราเปลี่ยนเครื่องใหม่ ไม่ได้อัดเครื่องเดิม เครื่องจะเป็นเครื่องที่อัดภาคแรก ก็ถ้าเล่นกลับไปกันได้ทุกคนก็อย่าถือสากันเลย พยายามจะเล่นให้มันสนุกที่สุดนะ คือทุกคนระหว่างนี้มีเรื่องผีมาเล่าให้ฟัง มันมีที่หนึ่งใช่ปะ มันมีบ้านผีสิงบ้านหนึ่งไม่ใช่บ้านผีสิง ตอนนั้นมันเป็นบ้านเช่านะ มันก็มีเด็กชายคนหนึ่ง ตัวอ้วนๆเลย แล้วก็โดนคนคนหนึ่งจับไปตัดแขนตัดขาหมดเลย จนไม่มีชีวิตอ่ะ จากนั้นก็มีคนมาเช่าบ้านหลังนั้น พอเช่าแล้วเกิดอะไรขึ้นทุกคน เด็กชายคนหนึ่ง โอ้โห ข้ามไปหนึ่ง จากนั้นใช่ไหมทุกคน เด็กอ้วนคนนั้นอ่ะ มันก็ขึ้นไปบนห้องของมันชั้น2ใช่ปะ จากนั้นก็ไปเปิด เก๊ะของเขา นะรู้ไหมเขาเจออะไร เจอสิ่งหนึ่งตัวสีฟ้าพูดว่าโนบิตะโดราเอมอน มาแล้ว จุดจุดจุด ไม่มีเสียงตอบรับ จากหมายเลขที่ท่านเรียก อ้าวเงียบเฉย ก็ที่อาจจะไม่ได้คุยอะไรมากทุกคน เพราะว่าไม่รู้จะคุยอะไรเลยอ่ะ อ้าว เดี๋ยวแป๊บ ทำไม ว่าจะซื้อลูกนัดมาเพิ่มแล้วกันนะทุกคน เพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย เราจะเล่นให้ทันเวลาทุกคน ถ้าเล่นทันเวลา แล้วทุกคนช่วยกดไลค์กดซับด้วยนะ สัญญาแล้วสัญญาแล้ว เดี๋ยวเล่นทันให้แน่นอนไทยเราชนะ เราจะไม่แพ้ต่อหน้ากล้อง เพราะเราจะถ่ายคลิปรอบเดียวแล้วก็จบ ที่ทุกคนเห็นเราไม่ค่อยลงคลิป ไม่ใช่ว่าเราขี้เกียจนะทุกคน แต่เพราะว่าเราถ่ายคลิปเป็น10คลิปมาตัดรอบเดียวแล้วแอป จุดจุดจุดอันนั้น มันทำให้คลิปเราเสียหมดเลย เฮ้ย เกือบ แล้วทุกคน ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะทุกคน ใช่ตอนนี้อ่านคลิปก็เป็น 3:12 อัดเสร็จไปตัดแล้วก็เอาคลิปลงเลย นี่ก็ผ่านมา5 นาทีแล้วนะ เราจะเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกัน มาเริ่มกันเลย ไม่รู้ทุกคนจะได้ความฮาจากคลิปนี้หรือเปล่านะแล้วก็พยายามแล้ว อ๋อแล้วก็ถ่ายเองอัดเองตัดเองหมดเลย แล้วคน นั้นอะ ที่พิมพ์คอมเมนต์มา ขอบคุณมากๆเลยนะ เรามี FC แล้วอ่ะดีใจสุดๆเลย เพิ่งมาทำ YouTube จริงจังเมื่อไม่กี่วันนี้ ก็มีคนกดซับถึง 21 แล้วขอบคุณด้วย เราก็จะพยายามให้ถึง100 ซับให้เร็วที่สุดนะ และอย่างที่บอกไป100 ซับถึง Q&A
No, no, don't touch me there. This is my no-no square.
ใช่ นี่คือ No No Square มีดีเสียงดังเฉย ไม่ 100% แล้วอ่ะ โดด มากๆ ก็ไม่ว่าแล้วก็ตามนะทุกคน บอกเลยว่าขอบคุณมากที่กดไลค์กดซับให้เรา แล้วก็ อะไรนะ ขอบคุณ FC ด้วยนะ ขอบคุณ FC คนนี้มากเลย Thank you thank you วันนี้ก็มีเท่านี้แหละ แต่ที่ทุกคนเห็นว่า เปลี่ยน intro นั่นน่ะ เพราะว่าเราเปลี่ยนเครื่อง ทุกคนอยากให้ทำ อันเนี้ย เพราะว่า intro เก่ามันคิดว่ามัน มีเรืองแสงด้านหลังนะทุกคน ทุกคนเข้าใจนะ แล้ววันนี้ก็มีแค่นี้ทุกคนจะเป็นคลิปที่นานที่สุดในช่องแล้ว เดี๋ยวขอไปตัดคลิปต่อก่อน บ๊ายบาย ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้นะทุกคนก็จะรู้ว่า เรานั้น ตัดต่อเพิ่งเสร็จนะทุกคน บ๊ายบาย